คุณนาย
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณละ
ตีสองกว่าๆฮะ มันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
ฮะแล้วมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณละ
แค่ยางแตกฮะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
เออ พ่อก็เป็นอะไรโมโหแต่เช้าเลย
เออเออนายขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะคุณละ
เออคุณนายฮะ
อืม
มิ้นเขา
อยู่อยู่ในห้อง ห้ามทำเสียงดังเด็ดขาดกำลังหลับทั้งแม่ทั้งลูกเลยรู้ไหมจ๊ะนะ
ผี
ขอโทษนะฮะ ทำให้ตกใจ กลับมาไม่เห็นคุณก็เลยเดาว่าคุณต้องมานอนห้องลูกแน่ๆเลย
นายล่ะคะ
ไปอาบน้ำ ไง คืนลูกกวนมากเหรอท่าทางเหนื่อยเหนื่อย
แกไม่สบายนะคะ
เป็นอะไรฮะ เดี๋ยวผมไปรับให้นะ ฮัลโหล บ้านคุณพิระครับ
เอ่อ ขอสายคุณมินตราค่ะ
รอสักครู่นะฮะ มิ้นจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล คุณตาพูดค่ะ
อ๋อ คุณมินตราเหรอคะ ขอโทษนะคะที่โทรมารบกวนแต่เช้าแต่ดิฉันร้อนใจนะคะไม่อยากจะรอ
ไม่ทราบใครพูดคะ
คุณมินตราคงรู้จักดิฉันแล้ว ฉันเป็นผู้ช่วยคุณพัชระ บุษบาวันไงคะ คุณมินตราคงรู้จักดิฉันแล้ว ฉันเป็นผู้ช่วยคุณพัชระ บุษบาวันไงคะ
อ๋อ คุณบุษบาวันเหรอคะ คุณระพูดถึงคุณบ่อยๆค่ะ
คุณระก็พูดถึงคุณมินตราให้ฉันฟังอยู่บ่อยๆเหมือนกัน <laughs> โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ ฉันได้ฟังนิยายรักของคุณตั้งแต่ก่อนแต่งงาน <laughs> สนุกดีจังนะคะ
งั้นเหรอคะ ที่คุณโทรมานี่มีธุระอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
สำหรับฉันนะค่อนข้างจะสำคัญค่ะ แต่คุณระนะสิคะ เห็นว่าเป็นเรื่องเล็ก ห้ามดิฉันด้วยซ้ำไปว่าไม่ให้คิดมาก โชคดีนะคะ ที่เมื่อกี้เนี่ยเขาจำเสียงดิฉันไม่ได้ เออ คุณระอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ คุณมีธุระอะไรก็พูดมาสิคะ
คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ฉันไม่ทราบจริงๆนะคะ ว่าเป็นวันเกิดของน้องลูกหมี คุณระเพิ่งจะมาบอกเอาตอนดึก แล้วท่าทางก็ไม่เดือดร้อนอะไรด้วย คุณระนี่น่าตีจริงๆเลยนะคะ ความจริงแล้วธุระที่พัทยาก็ไม่ได้สำคัญอะไรเลยค่ะ แต่คุณระเองนะคะ ที่จะไปให้ได้
ถ้าคุณโทรมาเพราะว่าคุณเดือดร้อนเรื่องตะลุกหมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ทุกคนที่บ้านก็มีความสุขดีนะคะ ไม่มีใครคิดมากหรอกค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอคะ โล่งอกไปทีค่ะ แสดงว่าครอบครัวคุณมินตราเนี่ยไม่ได้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ ผิดกับดิฉัน ถ้าเกิดเป็น birthday ใครอ่ะดิฉันจะถือว่าเป็นวาระพิเศษทั้งเสมอ ถ้าลืมกันแล้วก็ จะถือว่า hurt feeling อย่างแรงเลยล่ะค่ะ
มิ้น ลูกฉี่ออกมาเปียกหมดเลยอ่ะผมเปลี่ยนผ้าให้นะ
อุ๊ย นั่นเสียงคุณระเหรอคะ อย่าบอกนะคะว่ากำลังคุยอยู่กับดิฉัน ถ้าเกิดเขารู้แล้วก็เขาต้องฆ่าดิฉันตายแน่ๆเลย ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะคะ เขาไม่อยากให้ดิฉันรู้จักกับคุณมินตราสักเท่าไหร่เลยค่ะ
โอ้ยเสียงดังจริงลูกชายคนนี้ โตขึ้นสงสัยต้องส่งไปประกวดนักร้องแล้วมั้ง
คุณหมดธุระแล้วใช่ไหมคะ ดิฉันจะได้ขอตัวค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยก็มีเรื่องที่เราให้ทำให้เรากลับกรุงเทพกันช้าอีกนะคะ ที่ดิฉันอยากจะเล่าให้คุณมินตราฟัง เอ๊ะแต่มาคิดดูอีกทีอย่าพึ่งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเกิดคุณระไปเล่าไว้ไม่ตรงกันแล้วก็ แย่เลยเออ เอาเป็นว่าคุณมินตราเนี่ย เชื่อคุณระเถอะนะคะ
ค่ะ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวค่ะคุณมินตราคะ ฝาก Happy Birthday น้องลูกหมีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เออมิ้น ที่มันเปียกแล้วเนี่ยผมไว้ไหนดีอ่ะผมกองห้องนี้ก่อนนะนะ โอ้ยมันใส่ยังไงของมันเนี่ยฮะ ใจเย็นลูกใจเย็นไอ้เสือลูกพ่อพ่อมือใหม่ลูก อืม อ่าไม่เป็นไรผมทำเองได้ไม่เป็นไรฮะ ใครโทรมา ที่ออฟฟิศตามไปทำงานอยู่เหรอครับ
โอ้ย ไม่ค่ะ เพื่อนโทรมาคุยด้วยเฉยๆลูก
โทรมาแต่เช้าเลยเหรอฮะ เห็นคุณว่าลูกไม่สบายอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ไข้หวัด
ไปหาหมอยัง โอ้
คุณพ่อพาไปแล้ว
โอ้
โอ้
แล้วหมอเขาว่าไงบ้างฮะ
ก็ฉีดยาให้ยามาทานเฉยๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม คือ เมื่อวานเนี้ยนะ ผมกะว่าคุยเรื่องงานเสร็จแล้วก็จะกลับ เพลินยางรถเลขาผมมันเกิดแตกอ่ะ กว่าจะถอดเอาไปปะกว่าจะกลับมาใส่ที่เดิมมันก็สี่ห้าทุ่มเข้าไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วพอ พอเสร็จแล้วแวะกินข้าวนิดหน่อยแล้วก็รีบกลับเลยนะ เรื่องวันเกิดลูกหมีอ่ะ ถ้าคุณเตือนผมสักนิดหนึ่งนะ ผมก็จะเลื่อนนัดเขา คุณก็รู้ว่าผมไม่แม่นเรื่องวันที่อยู่แล้วใช่ไหมมิ้น
ช่างเถอะค่ะเรื่องมาแล้วไปแล้ว อ๋อแล้ว มะลิ มะลิ มาช่วยดูแลลูกหมีหน่อยแล้วฉันจะไปทำน้ำอุ่นมาเช็ดตัว
อืม อืม ไม่ต้องไม่ต้องฉันดูเองก็ได้ไม่เห็นต้องตามมะลิมาเลยใช่ไหมลูกมามาอยู่กับพ่อลูกมาอืม
ให้มะลิดูเถอะค่ะแต่ลูกหมีก็ติดมะลิ
อืมลูกมันจะเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อได้ยังไงใช่ไหมมะลิ ไปไปไปฉันดูเองไปทำอะไรก็ไปทำไป โอ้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  อืม อืม